สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ ในช่วงบ่ายนี้เราก็จะมาคุยกับ FC นะคะ เกี่ยวกับการทำงานของท่านทนายสุรชัยชินชัยนะคะ อย่างวันนี้เมื่อเช้าท่านก็ได้เดินทางออกพื้นที่นะคะ ทางหลังบ้านได้เตรียมกระเป๋าเก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ แล้วก็ท่านจะได้เดินทางลงพื้นที่ในวันนี้นะคะ อย่างเช่นวันนี้ท่านทนายสุรชัยชินชัยก็ได้ลงพื้นที่ในภาคอีสานนะคะ ไปกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะวันนี้ได้ลงพื้นที่ในภาคอีสานนะคะ ไปที่จังหวัดหนองคายนะคะ FC ที่อยู่โซนหนองคายมุกดาหารใกล้กันหรือเปล่าเนาะแวะถ้าเจอท่านแวะทักทายได้นะคะ คือทุกท่านที่ไปก็ยังไงอัธยาศัยดีนิสัยดีทุกคนนะคะ เป็นกันเองค่ะ เป็นกันเองมากๆนะคะ โดยเฉพาะท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะ เป็นกันเองคุยสนุกนะคะ แล้วก็ท่านทนายสุรชัยก็เป็นกันเองนะคะ ก็เป็นคนบ้านนอกคอกนาเหมือนกันพูดคุยกันได้นะคะ ถ้า FC ท่านไหนที่อยู่แถวนั้นเจอท่านแวะทักทายได้นะคะ FC การทำงานของท่านทนายสุรชัยชินชัยนะคะ ในอีกมุมมองหนึ่งอย่างวันนี้ท่านก็จะได้ลงพื้นที่ในจังหวัดหนองคายนะคะ เพื่อไปพบปะพูดคุยกับประชาชนการเดินทางลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ ก็จะเดินทางร่วมกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย FC ที่อยู่โซนหนองคายนะคะ ถ้าผ่านไปผ่านมาหรือเจอท่านที่ไหนก็แวะทักทายกันได้นะคะ เพราะว่าทุกท่านเป็นกันเองนะคะ แวะทักทายพูดคุยกันได้นะคะ คือการไปทำงานในครั้งนี้ก็จะได้พบปะพูดคุยกันนะคะ ก็จะมีบุคคลสำคัญจะมีสสสจร่วมในการเดินทางลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีท่านสสกฤษดาตันเทิดทิศนะคะ แล้วก็สจหลวยอำเภอเมืองนะคะ อยู่ในเขตอำเภอเมือง แล้วก็สจหน่อยเขตอำเภอรัตนะนะคะ แล้วก็สจธีรชัย เขตอำเภอโพนพิสัยนะคะ แล้วก็มีสสสองท่านคือสสเอกและสสชิโร่นะคะ อันนี้ ก็เป็นท่านที่ร่วมเดินทางกับเรานะคะ แล้วก็มีพ่อของสสชีโร่ด้วยนะคะผอ.คำนึงนะคะ และลงพื้นที่ในจังหวัดหนองคายนะคะ เดินทางของ ท่านทนายสุรชัยชินชัย แล้วก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะ ท่านเป็นคนอัธยาศัยดีมากๆเลยนะคะ FC เหมือนที่ FC หลายๆท่านนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ใน ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ ก็ คือทุก FC ทุกท่านนะคะ ก็เหมือนมีความ รู้ว่า ได้สัมผัสกับท่านแล้วจะรู้สึกยังไงนะคะ ท่านเป็นคนอัธยาศัยดีนะคะ เป็นที่ชื่นชอบของชาวบ้านนะคะ เป็นส่วนมากเนาะจากที่แบบว่าหลังบ้านได้อ่านคอมเมนต์ของ FC นะคะ ก็อย่างถ้าท่านมารับประทานอาหารที่บ้าน ก็ จะพูดคุยกับ ทุกคนนะคะที่อยู่ในบ้าน ก็ทักทายเป็นกันเองนะคะ ท่านไม่ถือตัวนะคะ ท่านพูดคุยสนุกนะคะ FC ก็ อยู่หนองคายก็แวะทักทายได้นะคะ ถ้าเจอท่านเข้าไปพูดคุยกับท่านได้นะคะ ท่านเป็นกันเองมากๆนะคะ ขนาดหลังบ้านนะคะ หลังบ้านทนายลุงพลยังชอบท่านเลยนะคะ ท่านคุยแล้วแบบสนุกนะคะ เหมือนที่เคยบอกอะค่ะ ท่านเป็นคนแบบอัธยาศัยดีมากๆ พบปะพูดคุย สนุกอะค่ะ คุยแบบเป็นกันเองไม่ถือตัวว่าท่านเป็นถึงระดับหัวหน้าพรรคจะไม่คุยกับ คนที่แบบไม่สนิทอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ ท่านคุยเข้าไปคุยเองนะคะ โดยที่เราแบบอย่างเราอะหลังบ้านเองคือเคยเจอท่านหลายครั้งแล้วนะคะ เราก็ยังแบบเกรงๆกลัวไม่กล้าที่จะพูดคุยกับท่านนะคะ ท่านมาท่านก็จะแวะเข้ามาทักทายเรานะคะ พูดคุยกับเราก่อน ก็ทำให้เราแบบมีความรู้สึกว่าท่านอัธยาศัยดีนะคะ แล้วก็มีเมตตานะคะ พูดคุยสนุก ก็ ชื่นชอบนะคะ ชื่นชมท่าน พูดดีผู้อัธยาศัยดีทำให้เราพูดคุยด้วยและมีความรู้สึกว่าเราอบอุ่นนะคะ ท่านไม่ถือตัวจริงๆนะคะ ท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วของเรานะคะ ก็ได้ลงพื้นที่กันนะคะ วันนี้ FC คอยติดตามคอยชมได้นะคะ คอยพบปะพูดคุยเจอท่านก็เข้าไปคุยทักทายได้นะคะ ท่านไม่ถือตัวค่ะ ท่านเป็นคนน่ารักคุยสนุกค่ะ FC ท่านทนายสุรชัยชินชัยของเรานะคะ ท่านไม่ได้ทำงานในหน้าที่ของทนายความแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ ท่านยังทำงานในด้านการเมืองนะคะ เข้าช่วยเหลือประชาชน แล้วก็เข้าดูแลพื้นที่นะคะในภาคอื่นๆด้วยนะคะ ที่ท่านได้มีหน้าท่านทนายสุรชัยชินชัยนะคะ ก็ได้เป็นทนายความส่วนตัวให้กับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วด้วยนะคะ ในตำแหน่งหนึ่งก็คือท่านเป็นนายกสมาคมมิตรภาพไทยลาวนะคะ อีกตำแหน่งหนึ่งก็ท่านก็จะดำรงตำแหน่งนายกอีสานพิวัฒน์นะคะ อันนี้เป็นสมาคมนะคะ และอีกในหลาย ๆ ตำแหน่งที่หลังบ้านจำไม่ได้นะคะ FC ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แค่นี้บางครั้งก็ยังแอบดูที่เขียนมานะคะ เพราะว่าท่านทำงานในหลาย ๆ หน้าที่หลาย ๆ ตำแหน่งนะคะ ก็เป็นการทำงานของท่านนะคะ เป็นการทำงานที่ท่านรักท่านชอบนะคะ ก็มีตำแหน่งบางคนที่ติดตามข่าวสารนะคะ เห็นท่านก็อาจจะเจอในทีวีบ้างหลาย ๆ อย่างนะคะ เพราะว่าท่านไม่ได้ทำงานในตำแหน่งทนายความเพียงอย่างเดียวนะคะ ท่านยังเข้าไปรับหน้าที่ทางด้านการเมืองด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบที่เรารู้จักก็จะเป็นบุคคลคนหนึ่งนะคะ ที่ทำหน้าที่เพื่อประชาชนนะคะ ก็จะมีมุมมองหลาย ๆ ด้าน การทำงานหลาย ๆ ด้านนะคะ แต่ละด้านก็จะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของการทำงานของท่านทนายสุรชัยชินชัยนะคะ ท่านไม่ได้นั่งทำงานในห้องทำงานเพียงอย่างเดียวนะคะ ท่านก็มีลงพื้นที่พบปะพูดคุยนะคะ กับประชาชนอยู่ตลอดนะคะ ในบางครั้งอยู่ที่บ้านท่านก็ได้เดินออกไปหน้าหมู่บ้านนะคะ ไปพบปะพูดคุยกับแรงงานก็มีนะคะ ไม่ใช่แบบว่าแค่ต้องลงพื้นที่เพื่อที่จะไปหาประชาชนตรงนั้นแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ ท่านยังแวะออกไปทักทายกับแรงงานที่อยู่หน้าหมู่บ้านด้วยนะคะ ระหว่างเดินทางลงพื้นที่นะคะท่านทนายสุรชัยชินชัย แล้วก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะ ก็ได้แวะรับประทานอาหารว่างนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นกาแฟขนมปังนะคะ ที่ร้านกาแฟอเมซอนของท่านสส.เอกกันนะคะ รูปที่เราได้ลงในวันนี้นะคะ ท่านทนายสุรชัยชินชัยนะคะ ส่งมาให้ทางหลังบ้านนะคะ ได้ดูอบอุ่นไหมคะ FC วันนี้เราอยู่ในครอบครัวของ พรรคเพื่อไทยนะคะ ท้ายคลิปยังมีQR code นะคะ ให้เราสแกนได้นะคะ ก็ยังไงวันนี้ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ ก็ขอลงคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ ถ้ามีข้อมูลข่าวสารอะไร เดี๋ยวทางหลังบ้านจะนำมา ลงให้ FC ได้ ชมได้ติดตามกันอีกนะคะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ แล้วก็ขอบคุณยอดผู้ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ คลิปนี้หลังบ้านทนายลุงพลขอลงไว้แค่นี้นะคะ ฝาก FC ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ